สวัสดีครับพี่น้องชาวอีสานบ้านสวนทุกคนครับมาพอกันอีกแล้วครับวันนี้ครับ มื้อนี้เฮาสิพาไปยามตรงครับผมพอดีเมื่อวานฝนตกนะครับ คุณปู่ใส่ตรงไว้ครับจักสิได้หน่อยหลายครับไปดูกันครับพี่น้องครับไปยามตรงกันครับผม
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเด้ออีสานบ้านสวนสวัสดีครับ
ครับผมพี่น้องเมื่อวานฝนตกครับผมมื้อนี้เฮาสิลงไปยามตุ่มเบิ่งครับว่า สิมีหยังเขาเนี่ยครับ คุณปู่ใส่ตุ่มไว้ครับพี่น้อง เอ้านกครับพี่น้องนก อ๋อนกเจ้าฟ้านครับผม นกหลายครับนกเจ้าฟ้านนกตูม นกแกนหน้าครับหลายครับ นี่ มีผู้ใดขาผู้ใดตีครับมีผู้ใดยิงมันครับ มันก็ได้หลายครับออกแม่แพร่ลูกครับ ไปครับไปลุ้นนะครับว่าตรงเข้าสีได้อย่างครับวันนี้ครับไปลองให้เห็นไกลๆกันเป็น ปลาไผ่ครับผมมาปลูกไว้2-3 ปีแล้วครับเป็น ไผ่กิมจุงนะครับเป็นไผ่กิมจุงครับ เอาไว้ขายเป็นไผ่แรงนะครับไผ่แรง นี่เป็นหัวหน้าครับพี่น้องสาผม เขากำลังงามครับโอ้เขางามครับพี่น้องพี่นี่ มาแล้วครับผม ตรงหน้าครับตุ่มครับ
เอาบ่ เอาแล้วบ่
มาครับคุณปูครับผมมายามตุ่มครับมื่อนี้ คุณปูเสียวตุ่มบอกครับโอ้เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านครับ เอาเนี่ยมาใส่ไว้ มีงูครับพี่น้อง ส่วนมากจะเป็นบักหอยครับผม หอย คุณปูยกออกมาแล้วครับมันมีงูนะคุณปู
เออบ่ยังดอก
นั่นดิเห็นอยู่ว่ะ
โอ้เห็นงูดินงูดินไม่เป็นไร
เอาละครับเป็นงูดีนะคุณปูวะ อย่าระวังด้วยนะครับมันอันตรายครับ
แม่น
เป็นงูครับเดี๋ยวคุณปูสิจัดการมันครับ
โอ้ยแล้วก็เราออก
ปล่อยมันหนีคุณปูเอานอนลงมันสิแลนหนีบ่ มันสิออกไปเองบ่
เออเอาลงก็ออกแล้ว เดี๋ยวตกลงไปตัวหมดยากกับมันได้เพิ่นนี่ ยากหรอกก็ก่อเองเล่า
มีปลาบ่คุณปู่
สงสัยแล้วก่อนมาทันเบิ่งอยู่คักอยู่ นี่อ้อ มันผลโมแห้ง นี่เลย
ปู่รับแรกครับเคลียร์งูออกก่อนครับ ผมย่านครับผมเลยขึ้นมาสูงๆครับ <laughs> ย่านงูครับ
โอ้ยแม่นจะบอก เฮ้ยออกไปเฮ้ย
ปู่มันบอกมันบอกกันเที่ยวออกอะไรคุณปู่
แม่น
เขาจึงเก็บเอาบอกหอยกัน
เอาแต่เนาะ
มันบอกออกไหม ที่เที่ยวเดิน
จังเนาะ
ฮึบแม่นครับออกเบิดเลยครับเทิงงูเทิงบอกหอยครับพี่น้อง โอ้หอยเชอรี่ไหลครับผม
ปิ่นทองละงาง
เป็นทองละงางเลยครับงูหยังคุณปู่นี่งูดินบ่
งูดิน
งูดินคุณปู่อะ
งูดินเขาเอิ้นงูดิน
โอ้บ่ได้ปลาครับ ปลาครับบ่ได้ครับ ได้แต่หอยกับงูครับพี่น้อง เดี๋ยวคุณปู่จะเอาใส่ไว้ก่อนครับตัวนั้นครับ
ใส่ซะก่อน
เดี๋ยวมือมาก็จะมายามใหม่ครับพี่น้อง ผู้ปัญญาชาวบ้านครับผม
เอากระปูไปให้บักลาเบิ่งก็น่าเว้ย
มีปูครับ
ปูให้ไป งานที่ตัวนี้แหละ
ไปน้องน้ำโมก็น้ำมนต์ครับ กระปู
ใส่อันนี้ก่อน ออกหน้า
ใส่ไว้ครับ
ใส่ไปก่อนแม่
บุคือสีนี้เลยบ่งูกันเลย มันทำทาตายบ่
อย่างล่ะ
งู
เอางูคือเป็นแนวนี้
มันทำทาตาย
งูอันนี้เป็นแนวนี้ตัวมันจะไหล
ใส่ไปครับกันได้สองอย่างครับพี่น้องกันปลาออกมาครับจากทงครับแล้วก็กันบักหอยขึ้นไปหาหน้าเฮาครับตัวนี้ครับ
บอกไป
แต่ว่าบักหอยนี่กันบ่ทันละครับพี่น้อง
เดี๋ยวนี้มันโดน ตะกี้กันดีได้ตะกี้ มาสิมช่วงที่ละ ห้อย
ขึ้นเต็มหน้าแล้วครับไหลลงมาเต็มตุ่มครับ
เอ้ย
ตุ่มนี่ก็เฮ็ดง่ายๆครับซื้อ ตะข่ายมาใส่โครงเหล็กเอาครับแต่กี้เขาต้องสานครับสานไม้ไผ่ครับ
โครงเหล็ก
ใส่ไม้ไผ่
มัด
มือนี่โครงเหล็กครับเฮ็ดง่ายขึ้นครับ
เสียมเสียมก็ดีกันบ่จากกันนี่ก็ มัดเอาก็ได้กับบ่นี่ก็เสียมมันง่าย นี่คนเสียบ่ได้เสียมได้นี่คนมัดเอาได้นี่
เสือกมัดเอาเลย
เฮ็ดแบบว่า ประหยัดได้นะ บ่ได้ใส่อิหยัง นี่ละ
ครับเรามาเคลียร์เรื่องงูกับบักหอยครับคุณปู่
ถ้าของอัดข่อยไปแล้วเข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว
ไปแล้วบ่โอ้ไปแล้วครับน้องไปแล้ว
นี่ เขาก็ไปเองเขานั่นยังทายเอาแน่นั่น ไปแล้วคุณ
นี่แล้วครับนี่แล้ว
เขาปลาแล้ว
เขาบ่ได้ขานะครับ
โอ้ยไปขาคนนี้ยัง
ปล่อยไว้ครับเพราะเนี่ยบ่เฮ็ดหยังเฮานะครับ
บอนตะไลหรอกหมอนี่
แต่เฮาก็ต้องระวังจักหน่อยครับ
ระวังธรรมดา
เดี๋ยวบอกหอยครับบัดนี้เดี๋ยวขออนุญาตเก็บบอกหอยนะครับพี่น้องครับ
จังไดก็เทได้เจ้านะ ก็จะเก็บตีบาทเอาไปตืมกัน จะเอาเมื่อหาเขาคน
ยกสูงๆคุณปู่ปากนะ ระวังนะครับเก็บบอกไม้เชอรี่
ระวังเลย
เออบ่อยากบอกเลยครับมีดโกนเอิ้นอ้ายครับ
คนนี่คักๆเลยเดี๋ยวจะว่าแค่กูจะจกลงไปขอวายว่าให้จังไดวะ
โกนเรียกพี่ครับ โมโหโตเลยครับบาดหูเสือนี่คือบาดเหลี่ยวครับ เป็นแผลเลือดออกเรียบร้อยครับ <laughs> ผมเคยถือหลายรอบแล้วครับ
ตีนแล้วสำคัญ เดี๋ยวเฮาเหยียบลงไปเฮาจะปวดแห้งมือยังเฮาค่อยบอกคอยอยู่ ตีนเฮาบ่ได้คอยได้รับหนักบ่ล่ะ
แม่นครับ
ว้ายเต็มเลยนะ
ต้องใส่รองเท้าบูทครับ อยู่กับใส่ถุงเท้าเนาะ
แม่น
ถุงเท้าซอยได้
เฮาบ่เดียวเห็นติล่ะ
มีปลาอีก3ตัวครับพี่น้องมุนมาเลยครับ <laughs> หอยเชอรี่กินครับปลา
อ้าว
อ้าวเรียบร้อยครับผมไปหอยก่อยครับเอาพี่น้อง
อ้าว
เห็นมาเทิงครับ พี่น้องครับสำหรับคลิป ยามตุ่มเฮ้าวันนี้ครับก็ได้บักหอยเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเฮาจะกลับขึ้นเมื่อครับ เทิงก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ผู้ที่กดแล้วก็ขอบคุณในไลน์ครับผมจังไดก็เจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณและสวัสดีครับ